Live here on E A T V. My name's Guy Mowbray. I'm joined by Sue Smith in the commentary position, and everything is set up nicely to give us a really good match. How do you see this one going then, Sue?
สวัสดีครับท่าน ผู้ชมขอ
Well, thanks as always, Guy.
นำท่านผู้ชม
It's a real pleasure to be here.
เข้าสู่ การจำลองการ
Been buzzing ahead of kick-off.
แข่งขันฟุตบอลอุ่น เครื่องครับ
Let's hope the football lives up to the atmosphere.
คู่ระหว่าง ซาบาห์ เอฟซี พบกับทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดละครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลา ประเทศไทยครับ
This is how the hosts line up.
ณสนามเดอะเรนโบว์สเต เดี ยมครับ
Well, it looks to be a very attack-minded setup.
ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไง
Three across the front with another three behind supplying the support.
ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามไว้ด้วยครับ แล้วก็ยังไงก็
It'd be interesting to see if they adapt that over the course of the game, though, particularly if those centre-backs start to get exposed in the wide areas.
รบกวน เพื่อนๆคอม เมนต์ทาย ผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ ว่า บอลคู่นี้จะ จบลงด้วยสกอร์เท่า ไหร่ครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ
This is the lineup for the visitors.
ครับผู้
Well, it looks very similar, doesn't it?
ตัดสินเป่าเคลียร์
And it's key whoever plays in the deeper midfield role is capable of dropping into the back line if needed.
ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน บุรีรัมย์ชุด สีน้ำเงิน ครับจะบุกจากขวาไปซ้ายก่อน
But playing this way, you should always have a passing option.
สู่ครับ ให้มาที่บิโซรี่บิโซรี่พาเลี้ยงแหวกเข้าในแล้วเจอช่องแล้วซัดตรงนี้โอ้โห super save เลยครับ
Great work from the keeper.
โอกาสทักทายครั้งแรกเป็นของบุรีรัมย์ครับ
What imagination.
วันนี้ก็เสริมทัพค่อนข้างหนักครับในฤดูกาลนี้ทางด้านบุรีรัมย์
A lot of room for them here.
ครับ ซาบาห์ เอฟซี พาลากเข้าในกรอบแล้วซัดตรงนี้อย่าง ตรงตัวทางด้านนิวเอตริก
Well blocked by the goalkeeper and not one for the highlights.
เปิดเกมมาก็สู้กันสนุกเลยครับเอเลียสดอรอให้มาธีรทรบุญมาทัน แทงออกซ้ายมา พัฒนามาเล่นมาที่ ปฐมพลครับ <laughs> ธีรทรจะจ่ายตรงนี้ติดนิดหนึ่งสู้ให้ มา
Possession given away. Now, what can they do from here?
พัฒนามาให้มา ที่บิโซรี่โอ้โหแล้วกระชากหนีสวยครับบิโซรี่หลุดมาได้รอเป้าแบบนี้แล้วซัดตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับบุรีรัมย์ขึ้นนำไวเลยครับ โอ้โหเจ็ดนาทีเท่านั้นครับจากบิโซรี่ครับ
Well, here's the replay, and what a run this is.
คุณนี่ครับ
They just couldn't get anywhere near him.
กดล่อ เป้าโอ้โหใน
And then he manages to keep his cool at the end and finishes it off well.
มุมมอง ของ นักเตะครับ ผาเลี้ยงแหวกมาตรงนี้มีช่องล่อเป้าเดียวๆแบบนี้ก็ไม่พลาดครับทางด้านบิโซรี่ครับ นับหนึ่งไวเลยครับ
one nil as the ball gets rolling again.
บอลมาตรงกลางครับของซาบาห์ เอฟซี จะฝากเข้าในติดทางด้านสู่ บอลเลียงแหวกมาครับแล้วซัดเองติดนิวทางด้านเอตริก
Not the easiest of saves, but you'd expect him to probably stop that.
นิวเอตริก ไหลออกซ้ายมา ธีรทรบุญมาทันยกขึ้นหน้ามาครับปฐมพล ปฐมพลจะพาไปตรงนี้ไม่ได้ให้เข้าในมาธีรทรบุญมาทัน โยกตัดเข้าในมา
Two.
ซูส สูดลองซัดไกลตรงนี้ติดบล็อกนี้หนึ่ง
Defending.
แล้วทางด้านกาบขวามีดูเก้าเติมมาครับดูเก้าลองซัดเองตรงนี้ไม่ตรงกรอบนะ ครับ
Everything he's got.
คู่เติมสูงมาเลยครับทางด้านดูเก้าครับ บอลทางด้านกราบขวาสุพนัทพาเหลียงแหวกเข้าในแล้วลองกดเองเสาแรกตรงนี้ก็ยังตรงตัวผู้รักษา ประตู
More than ready for it.
บอลออกเร็วมาครับ โดมินิกฐาน ไหลออกซ้ายมา
He's beaten his marker here, and into the box it goes. Well, they could still do something.
แล้ว <laughs> มงตรงนี้นิวเอเตริกยัง
To turn the ball away.
เซฟไว้ ได้ บอลยังไม่ไปไหนครับ เป็นของซาบา เอฟ ซียังบุกได้ต่อเนื่องให้มาแล้วจะซัดตรงนี้ติดนิดนึง
This looking promising. The counter looks on here. Options available.
บิโซ รีจ่ายหักเข้าในมาโรเบิร์ตซูแทงออกขวามาให้สุพนัทสุพนัทจะลองซัดไกลติดโรเบิร์ตซูนิดนึงจะแทงตรงนี้ยังได้อยู่ครับให้มาสุพนัทเหมือนตาสุพนัทลองซัดเองก็ยังไม่ตรงกรอบนะครับ
Well, they're still behind. The one
Flown wide, absolutely flown.
ผ่านมาเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงครับบุรีรัมย์นี่โถมบุกหนักใส่จริงๆครับ บอลยกขึ้นหน้ามาตรงนี้ ยังได้ที่ปัตนามา ปฐมพลผาไปที่มุมธงครับตรงนี้วนย้อนขึ้นกัน มาปัฒนามา
Take things forward a notch here.
ไหลออกซ้ายมาปฐมพลปฐมพลมีช่องแล้วหยอดมาตรงนี้ <laughs> บิโซรี่ไม่ถึง ยังได้ครับโรเบิร์ตซู ปัทมาผาเหลียงแหวกแล้วซัดเองตรงนี้ <laughs> เซฟออกมาได้ ยังได้ที่สุพนัทแล้วกดเสาแรกอย่างตรงตัวผู้รักษาประตู โอ้โหโอกาสลุ้นประตูที่สองมาอย่างต่อเนื่องนะครับทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ปฐมพล
Could be dangerous.
ก้มหน้าแล้วเปิดยาวมาให้สุพนัทมงตั้งเข้ามาโรเบิร์ตซูตรงนี้ยิงติดบล็อกครับ บอลยังไม่ออก สุพนัทเหมือนตาวนขึ้นกลับมาดูเก้า ดูเก้าพาเลี้ยงเข้าในกรอบเขตโทษตวัดหักเข้ามาแล้วกดตรงนี้สองประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหนี่ครับเพิ่งย้ายมาแล้วกดประตูแรกให้บุรีรัมย์ได้แล้วครับทางด้าน โรเบิร์ตซูดครับ หนึ่ง หนึ่งประตูในวันนี้ครับทำให้บุรีรัมย์แซงห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ โอ้โหมาดุ จริงๆครับ
Well, another look at this now, and it was just a matter of time, wasn't it? The chances they've been creating and the pressure that they've put on, they certainly deserve that goal.
ต้องชมดูก็เลยครับเจ้าตวัดกลับมาตรงนี้แล้วได้กดบริเวณหน้ากรอบเขตโทษครับ โอ้โหซัดคนเดียวเน่งๆแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ
two nil then, as we get started again.
บอลไหลออกซ้ายมา สุพนัทเหมือนตา
Turnaround of possession, excellent positioning.
สุพนัท ให้มาที่ โรเบิร์ตซูดครับ วางยาวออกทางด้านกาบซ้ายเลย ปฐมพล ให้มาที่วิโซรี่ <laughs> จะก้มหน้าซัดตรงนี้ติดบล็อก บอลยกขึ้นหน้ามา
There's a chance for them to go now.
เดี๋ยวพาเลี้ยงแหวกมาเองครับตรงนี้มองข้างในกรอบแล้วโล่งๆแบบนี้โอ้โห ไล่เป็นหนึ่งประตูต่อสองครับทางด้านซาบา เอฟซีครับ อู้ไม่มีใครเข้าครับตรงนี้ อู้สะใจเลยครับโค้ชจังหวะนี้ครับ
Well, here we can see it again, and this is what he's capable of given the time and space.
เนี่ยครับ ไล่ไม่ทัน ครับหลุดเดี่ยวมาล่อเป้าแบบนี้เนลเอเต รีก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยครับ
You've got to question the defending. Could they have got a tackle in earlier? It's a wonderful solo effort, though.
So it's two one as the ball gets rolling again.
พัฒนามาเล่นมาที่ธีรทรบุญมาทัน
Robert Zulj.
โรเบิร์ตซูดให้มาปัฒนามาโอ้โหเราเลี้ยงแหวกมาดื้อๆเลยครับตรงนี้ปัฒนามาลองซัดเองโอ้โหพ้นเสาแล้วซ้ำอีกทีนึงติดบล็อก อู้เกือบเปิดตัวสวยเลยครับปัฒนามาครับ
Well, in that sort of position, you simply have to get it closer than he did there.
โอ้แล้ว สุดท้ายบิโซรี่ ยิงก็ หลุดออกนอกกรอบไป กูบุกสะเดาจริงๆครับทางด้านกาบซ้ายของบุรีรัมย์วันนี้ครับ ตัวรุกทีมชาติอินโดนีเซียนะครับพัฒนามา กาเบรียล โดมินิกทานโอ้
No time to dwell on the ball.
โหแล้วหนีสุพนัทได้
First half almost over. How important is this lead going to be going into the break?
บอลย้อนคืนกลับมา กา เบรียล ติดธีร ทรบุญมาทันเล่นเร็วมาบิโซรี่
Been a decent half in terms of attacking display
โอ้โหจะยิงไกลตรงนี้ อย่างมาเข้าทางสุพนัทครับ
Now here's a chance.
สุพนัทพาเข้าในกรอบเขตโทษแล้ว เอี้ยวยิงตรงนี้ปั่นมัน
He should really have put that away.
โค้งไม่พอครับสุพนัท เหมือนตา
Yeah, he'll be gutted about that. It's a real chance missed, and now the game is still very much in the balance.
อุน่า เสียดายครับจังหวะนี้ ได้เอี้ยว ตัวปั่นครับแต่ว่าบอลบอลมันโค้งไม่พอ
The keeper has only succeeded in giving the ball away.
ปัฒนามา เล่นมาที่ธีรทรบุญมาทัน ปฐมพลครับย้อนคืนกลับมา ปัฒนามา
Options available in the middle.
โยกเข้าในแล้วยกให้สุพนัทตรงนี้บอลมันล้นเกินไป
Happening here.
แล้วเคลียร์ทิ้งขึ้นหน้ามาเลยครับ เก็บบอลตรงนี้ติดทางด้านโคมยองซอก เลอเบิร์ตซูดไหลออกขวามาสุพนัทโอ้โหเราโยกหลอกสวยเลยครับสุพนัทฝากมาบิโซรี่ก้มหน้าแล้วซัดตรงนี้โอ้โหสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วได้รุ้นแฮตทริกฮีโร่เลยครับทางด้านบิโซรี่ครับ โอ้โหยิงลูกนี้เฉียบขาด จริงๆครับ
Well, we can see it again now. He does so well to slip past his man, leaves him stranded. But then there are question marks on the finish. Not sure if the keeper thought he was going to go across goal, but he should have had that covered, really.
ผู้รักษาประตูไม่ คิดว่าจะโดนหลอกยิงเสาแรกครับสุพ นัทปลาย ให้ตรงนี้แล้วกดเสาแรกเลยครับแสกหน้าครับ
And the referee's whistle brings the first forty-five minutes to a close.
แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านบุรีรัมย์ครับ
Produced a masterful performance up to this point.
ขึ้นนำซา บายเอฟซีไปก่อนสาม ประตูต่อหนึ่งถ้า
ten out of ten.
เพื่อนๆชื่นชอบกันยังไง
He's been the standout, the difference between the two teams.
ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลย
And at times he's been unplayable. The goals were clinical, and he just looked.
ครับ ครับ
And we're back underway for the second forty-five.
ผู้ ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเล่นครึ่งเวลาหลังครับซาบา เอฟซีชุดสีแดงจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้าง บอลให้มาครับ ตรงกลางไหลออกซ้ายมา
Good ball.
แล้วโรเบิร์ต
Lost it there, and the attack is over.
ซูดตัดบอลได้ตรงนี้ให้มาตรงกลาง ธีรทรบิโซรี่ บิโซรี่ยกออกมาทางด้านกาบซ้ายครับ ให้
There might be a chance as they keep it moving.
ปัฒนามา ธีรทรบุญมาทันโยกแล้วซัดตรงนี้โอ้โหนึกว่าหายแล้วครับ
He's got
บอลทักเสาไปนิดเดียวครับทางด้านธีรทรบุญมาทัน
missed the target.
โอ้ก้มหน้าซัดด้วยซ้ายครับบอลมันใส่สายนิดหนึ่ง
Possession given away. He's in here. Oh, great work from the keeper to avert the danger.
เดี๋ยว ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับแบ็กซ้ายครับไม่ใช่ชื่อปัทนามาครับ <laughs> แอดมินอ่านมั่วจริงๆครับ ชื่อจริงๆของแบ็กซ้าย ทีมชาติอินโดนีเซียจริงๆชื่อ แพท แพตตินามาครับ นักเตะใหม่ก็ยังไม่คุ้นชินครับต้องขออภัยแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยครับเอาละครับมาชมกันต่อในเกมครับปฐมพลโยกโยกแล้วโยก ข้ามฝากมาตรงนี้สุพนัทมงตั้งมาโรเบิร์ตซูดโอ้โหซัดตรงนี้ติดบล็อก
Point of something happening.
เราจะเป็นบอลสวนของซาบาเอฟซี
Get caught out on the break here. In behind, can he finish?
แล้วหลุดเดี่ยวมาแบบนี้นิวเอทริกยัง super save โอ้โหยังไม่เสียประตูครับบุรีรัมย์
It goes.
สุดท้ายเสียลูกเตะมุมครับ โอ้โหสวนมาแต่ละทีครับหายเหมือนกันครับทางด้านบุรีรัมย์ครับ
Sensing that this
นี่ครับได้ล่อเป้าแล้วครับแต่ความยอดเยี่ยมของนิวเอทริกครับยังช่วยเซฟเอาไว้ได้
they need a goal.
ลูกเตะมุมครับเล่นสั้นมา โยก <laughs> ไม่ผ่านโพมยองซอก ได้ลูกเตะมุมต่อเนื่องครับ บอลเล่นสั้นมา
Putting it into the box.
โยกออกขวามาเลยครับตรงนี้พักพักแล้วให้มาซัดตรงนี้ไม่ผ่านเอเทริก บอลไหลออกซ้ายมา ปฐมพลเล่นมาที่ธีรทรไหลให้ปฐมพลแล้วครับปฐมพลหักเข้าในมา แพทตินามา แพทตินามาตรงนี้ไหลให้ปฐมพลสวยนะครับปฐมพลหักเข้าในมาโรเบิร์ตสุด <laughs> จะเปิดยัดตรงนี้ติดบล็อกนิดนึงครับแต่สุดท้ายยังได้ลูกเตะมุม บอลเปิดเข้าในมาจะขึ้นตรงนี้ โดนเคลียร์ทิ้งออกไปได้ยังได้เตะมุมต่อครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โรเบิร์ตซูครับ รับหน้าที่เปิดเตะมุมเลยครับ หยอดมาตรงนี้แล้วได้ขึ้นมง <laughs> สุดท้ายมาเข้าทางผู้รักษาประตู แล้วจะสวนแล้วครับซาบา เอฟ ซี กาเบรียล ยกออกขวามา
Well read to gain possession.
โรเบิร์ตซูดครับ โยกเข้าในมาเล่นกับทางด้านสุพนัท
Genuine promise developing.
สุพนัทเหมือนตา ผ่าเข้าในแล้วไหลมาช่องนี้โรเบิร์ตซูซัดเท่าแรงตรงนี้ยังเซฟได้แล้วสุดท้าย โอ้ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับ บอลบุกของซาบา เอฟ ซี ดึงโอ้โหเราโดนลุมสองแบบนี้ ยังหนีได้ครับให้มา
Being afforded too much space here.
บอลขึ้นทางด้านกาบซ้าย <laughs> แล้ว โดนหลอกอีกแล้วแล้วเปิดยัดมาตรงนี้ได้ควิดเบาๆยังกินนิวเอเตริกไม่ได้ครับ เอเรียสซอรอเล่นมา ให้มาที่โรเบิร์ตซูดครับ สุพนัทฝากมาธีรทรบุญมาทัน โรเบิร์ตซูดแทงให้บิโซรี่มีลูเนตทิดครับบิโซรี่ บิโซรี่ดึงดึงโยกหลอกแล้วฝากมาดูเก้า เล่นมาที่สุพนัทจะหักเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านแล้วครับ
Now there could be a chance to counter.
ธีรทรบุญมาทัน ยกออกทางด้านกาบซ้ายปฐมพลหมงตั้งเข้าในมาตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วเอาแล้วจะโดนสวนแล้วครับตรงนี้ ยังได้อยู่ครับ
Off, they won the ball.
ธีรทรบุญมาทัน ข้างในมีบิโซรี่
Position this.
บิโซรี่ดึงดึงหาช่องเปิดอยู่ตรงนี้สุดท้ายไหลออกซ้ายมาปฐมพล <laughs> ไปเสียบอลแล้วครับ แล้วทางด้านกาบซ้ายโล่งเลยตรงนี้ บอลไหลออกซ้ายมา เจฟฟี่ไม่ผ่านกิสกูส
Some good work to win it there.
ไหลออกขวามา
Could be a chance to break here.
สุนัทเหมือนตา สุนัทโยกเข้าในครับโรเบิร์ตซูด <laughs> บิโซรี่จะหนีไม่ผ่าน บอลของทางด้านกาบซ้ายครับ แต่เอเรียสดอรอก็ยังอ่านทางไว้ได้ ธีรทรบุญมาทันแทงออกซ้ายมาปฐมพล
Fans in the away end are in party mode.
เล่นกันทางด้านโรเบิร์ตซูดครับฝากมาสุพนัทเหมือนตา
Happy with the performance today.
เล่นมาที่ดูเก้าดูเก้ากระชากหลอกได้เลยครับโอ้โหแล้วพื้นที่ว่างเพียบเลยครับทางด้านกาบขวาแล้วยกมาบิโซรี่ได้ซัดตรงนี้โอ้โห super save โอ้โหแต่เหมือนจะมีธงล้ำหน้าครับ
For offside.
แล้วถอดปฐมพลออกครับส่งทางด้านสุภชัยใจเด็ดครับลงมาเสริมแนวรุกครับทางด้านบุรีรัมย์ บอลฝากมาครับตรงนี้ยก ออกซ้ายมาสวยเลยตรงนี้
Lovely ball, could be a chance.
บอลมาแล้วยกมานิวเอทันโอ้โหโดน เสียบแสกหน้า
Maybe there could still be something in this game.
ครับ โอ้ โห ไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับ ซาบา เอฟซี
Well, we can take another look now.
ครับ ยังไม่จบครับ
It's great interplay between the two of them to start the move.
เดี๋ยวต้อง ดูครับไป ยังไงครับบอลซัด
And the finish, it's hit with some power, some precision.
โอ้โห ซัดโดยตรงแล้วไม่มีฉลับด้วย ครับยิงดีครับลูก
Certainly a player in confident mood.
นี้ เจฟฟี่ครับ โอ้ยิงดีจริงๆประตูนี้ เอาครับยัง ไม่จบครับยังพอมี
The game kicks off with the score now three two.
เวลาเหลือ ครับ ดูเก้าไหลออกขวามาสุพนัท สุพนัทเหมือนตาพากระชากไปเลยครับสุพนัท
Plenty of open space here.
สุพ นัท พาไปจนสุดริมเส้นแล้วโอ้โหของกลับเข้ามามีพื้นที่ตรงนี้โอ้โหดูเก้าทำอะไรครับนี่ อูจะว่ายิงก็ไม่ใช่ครับแล้วเรียบร้อยครับผู้
And the final whistle
ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ
wraps up a match that's gone the way of the visitors.
Well, I'm not quite sure how they
เป็นทางด้าน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำได้
They certainly weren't the better side, but it's all about taking chances, and they did that well.
ครับอุ่น เครื่องเอาชนะ ซาบา เอฟ ซีจากมาเลเซียไปได้สามประตูต่อสองครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ ผมด้วยครับ
He really has put in a first-class performance today.
และก่อนที่จะ จากลาไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆ
Absolutely magnificent.
มาแนะนำในช่วงท้ายวิดีโอ
Well, he was a constant threat, either playing on the shoulder or looking to drop into space.
ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกัน อุดหนุน แล้วก็สนับสนุน ด้วยนะครับผม
His movement was so clever, got himself into great goal-scoring positions. Back two, could have had more.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ